เดียวกับตลาดทองคำนะคุณแอนเห็นนิ่งๆมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ ใช
ก็เลยอ่ยากจะต้องไปคุยกันนะคะว่าเอ๊ะจากนี้ไปถ้าเกิดว่าผลการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่รอกันอยู่แล้วออกมาเนี่ยนะคะจะส่งผลในแง่มุมอย่างไรต่อทองคำกันบ้างนะคะเราไปคุยกันเลยค่ะกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures จำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอ่อคุณนัทคะรู้สึกว่าราคาทองคำที่เห็นวันนี้นี่จะแกว่งตัวค่อนข้างแคบนะคะ อยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ
ค่ะ
จนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไม่เกิน แคบอย่างนี้
ค่ะ
มีความหมายบ่งบอกอะไรหรือเปล่าอย่างที่คุณจิรายุบอกเขารออะไร
ค่ะ
ค่ะ ก็ตรงนี้ก็อย่างทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจับตาดูการประชุมของเฟดที่จะออกมาแถลงคืนนี้นะคะ อย่างจะเห็นได้ว่าวันนี้อย่างวันนี้อย่างที่คุณแอนพูดไปนะคะ
ค่ะ
ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ เหรียญ จะเห็นได้ว่าแคบมากๆเลยนะคะ หรืออย่างสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญ จะเห็นได้ว่าช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
นักลงทุนก็กำลังรอผลการประชุมนโยบายการเงินของสหรัฐในวันนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
ก็คือมีการประชุมตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็มีการประชุมวันนี้ แต่ว่าจะมีการออกมาแถลงนะคะ ก็ประมาณตีหนึ่งบ้านเรานะคะ รวมทั้งทางประธานเฟดก็จะออกมาแถลง แล้วก็อาจจะมีการตอบคำถาม ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตาดูว่า ทั้งนโยบายดอกเบี้ย แต่ว่าตรงนี้นะคะ ตลาดก็คาดการณ์ว่านโยบายดอกเบี้ยของสหรัฐก็น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะ จนถึงปี สองพันสิบสี่ แบบเดิมที่ได้มีอยู่แล้วในทุกๆการประชุมหลังๆนะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่นักลงทุนจับตาดูก็คือจะเป็นทางด้านการพูดถึงนโยบายการเงินนะคะ ว่าอาจจะใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงินหรือไม่นะคะ หรือว่าจะมีแนวโน้มเศรษฐกิจอย่างไรต่อไปนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตาดูอยู่ว่าถ้าเกิดว่ามีการเปรยออกมาถึงการใช้ คิว อี สาม หรือว่าอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้ถ้าเศรษฐกิจยังชะลอตัวอยู่หรือยังไงก็ตามตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่สนับสนุนให้ราคาทองคำปรับตัวบวกขึ้นไปได้นะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการพูดถึงนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองทรงๆได้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่นักลงทุนจะต้องติดตามดูค่ะ
อืม ค่ะก็ต้องรอดูนะคะว่าผลจะออกมาในขาไหนกันแน่นะคะแต่ว่าทางฝากฝั่งของยุโรปจริงๆตอนนี้เนี่ยก็มีประเด็นที่เราก็ตามกันอยู่ทั้งเรื่องของการประมูลพันธบัตรของเยอรมนีด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงประเด็นการเมืองที่กลายเป็นว่ากลับเข้ามามีผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าการลงทุนในภาพรวมตรงนี้ถือว่าเป็นอีก
ค่ะ
ระยะหนึ่งไหมคะหลังจากที่ผลการประชุมของเฟดออกมาแล้วก็เรื่องของการเมืองอย่างทางฝรั่งเศสเนี่ยนะคะที่จะมีการเลือกตั้งรอบที่สองในวันที่หกพฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ
ค่ะใช่ก็คือตรงทางด้านการเมืองก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะของทางด้านยุโรปที่นักลงทุนจะต้องติดตาม ซึ่งในวันที่ หก พฤษภาคมนี้นะคะ ก็
ค่ะ
ทั้งทางประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนะคะ มีการเลือกตั้งรอบที่สองรวมทั้งการเลือกตั้งในกรีซด้วยนะคะ ก็ต้องดูว่าการเมืองของยุโรปนะคะจะมีเสถียรภาพมากขึ้นหรือไม่หลังจากการเลือกตั้งในวันนั้นนะคะถ้าเกิดว่ามีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะนักลงทุนอาจจะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ค่าเงินยูโรมีการแข็งค่าขึ้นตรงนั้นก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สนับสนุนเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำได้นะคะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าทางด้านยุโรปนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเนเธอร์แลนด์ก่อนหน้านี้ที่มีปัจจัยลบนะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ตัวเลขต่างๆทางยุโรป ไม่ค่อยดีนะคะก็มีปัจจัยลบกับราคาทองคำได้ได้บ้างนะคะแล้วก็มีการ rebound ขึ้นมาหลังจากการประมูลพันธบัตรสเปนและเนเธอร์แลนด์ได้รับ ผลตอบรับจากนักลงทุนดีวันก่อนนะคะก็มีการดีดตัวขึ้นมาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่เหมือนกับส่งผลให้ราคาทองคำขึ้นขึ้นลงลงแต่ก็ยังแคบๆในกรอบนะคะแต่ว่าตรงนี้ปัจจัยหลักๆอย่างที่บอกไปก็คือคืนนี้ทางด้านเฟดนะคะรวมถึงการประกาศตัวเลข จี ดี พี นะคะของทาง
ค่ะ
อืม
สหรัฐอเมริกาในวันศุกร์นี้นะคะก็เป็น
ค่ะ
อีกหนึ่งตัวเลขที่นักลงทุนอาจจะต้องติดตามดูในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้คุณน่าจะให้กรอบไว้เท่าไหร่ดีคะสำหรับนักลงทุนนะคะ
ค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะก็ก็ดูนะคะถ้าเกิดว่า ราคาทองคำนะคะสามารถเบรกผ่านแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญไปได้นะคะตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะไป
ค่ะ
test แนวต้านต่อไปที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ระดับนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ผ่านนะคะถ้าไม่ผ่านที่ระดับตรงนั้นเนี่ยโอกาสที่ราคาทองคำจะลงมาที่แนวรับที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ หรือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ
อืม
มีโอกาสตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ดูนะให้นักลงทุนดูอย่างแนวรับดูเป็นตัวเลขกลมๆนะคะก็ที่
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ
ค่ะ
ถ้าหลุดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญลงมานะคะก็มีโอกาสที่ราคาทองคำจะลงมาที่โลเดิม หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เหรียญหรือที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญที่ถือว่าเป็นแนวต้านทางจิตวิทยาที่แข็งแกร่งนะคะแล้วก็ยืนมาในระดับช่วงที่ผ่านมานะคะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าอย่างสัปดาห์ช่วงที่แล้วนะคะเดือนเดือนที่แล้วที่ต้นเดือนที่ราคาทองคำปรับลงไป
อ๋อ
หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เหรียญนะคะที่ระดับตรงนั้นก็ถือว่ามีแรงกลับเข้ามาซื้อเร็วมากนะคะก็ปรับลงไปแค่ช่วงเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วก็ rebound ขึ้นมาได้แรงนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะก็อยากแนะนำนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะ
ค่ะ
ดูว่าถ้าราคาทองคำนะคะลงมาที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะคะแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าสามารถยืนได้ก็อาจจะทยอยเข้ามาสะสมบริเวณนั้นหรือว่าที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญบริเวณนั้นก็เป็นบริเวณที่ถือว่าน่าสะสมนะคะสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาวค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณนัทคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะคุณ